你气不气？你气不气？你气不气？
สตันเมจิกมิสไซครับผมออเวนไฟ ฟอร์เตโลยัดลงไปครับ ฝั่งนั้นออเวนไฟเรียบร้อยครับ เปิดปัดกันไปแล้วสวนกลับมาต่อเซฟไม่ลอยผมส่วนนั้นสักซ่าก็ตายผมเจอวีจูนมัลติช็อตฆ่าไปเลยฮะ พยายามมาเลเวลหกด้วยฮะคอมโบ แก๊งเฟมิงลาโซตีใส่ออเวนไฟอีกแล้วฮะเซฟ กับทางด้านสักซ่าเรียบร้อยครับแตกพ่ายอย่างไวฮะ แต่ฟอร์ไซโลเนืดแค่พอทางด้านเซฟไว้เดี๋ยวเดินซักซ่าต่ออีกรอบครับ เป็นฟอร์ดแอโร่สามนะฮะจะบวก damage มาสิบห้านะครับผม แล้วก็ multi-shot สอง เอาร้านสะดุดไว้ครับท็อปสันและทอสย้ำต่อ ยังไหวอยู่ป่ะฮะเจอร่าแล้วควิ่งต้นไม้ไปยิงอีกสักทีโล่ระเบิดถึงไหม ฮิวอัดครับผมโนเทลจัดการนั่นเจอร่าไปได้สกอร์เป็นสองต่อสามฮะ นี่ท็อปสันเดินแก๊ง ออกมาจากด้านหลัง ไทนี่ ท็อปสัน วิ่งเข้าหาวีจูนครับ multi-shot ไปครับไม่สนใจ ยอมแทงยอมชนครับวีจูนครับชิดในสุดๆครับผมเข้าถึงวีจูนหรือเปล่าครับเนี่ย ทางฝั่งออเวนฟลายจะตายครับแล้วทางด้านท็อปสันก็แลกกันไปฮะ ซักซ่าว่างั้นเจอฟอนเซโลจากด้านวีจูน double kill ของวีจูนเลยครับ ด้านล่างนี้ก็ stun ไปแล้วถอยครับออเวนฟลายเวฟทอลเลอร์ฮะ ออเวนฟลายเรียบร้อยครับผมสกอร์เป็นสี่ต่อห้าครับ ฝั่งบนนี้ก็ฟาร์มเอาดัมออฟเอนดูแรนครับมิดวันแต่เจโร่ก็มาป่วนฮะสติ๊กกี้ในพรามเรื่อยๆฮะ ไอเทมชิ้นแรกเป็นนั่นเฟซบุ๊กครับส่วน top lane tier หนึ่งก็แตกเหมือนกันฮะของทีม OG พามารอเปิดไว้ครับ พอดาวเหนือไซเดนวีจูนก็กราชลงย้ำต่อแต่โดนเข้าแล้วฮะวีจูนไม่รอดบอลเจอมิดวันฆ่าไปครับ โกชิมมาช่วยไม่ทันนะ กังกา ด้านล่างนี้ก็ เข้าไปครับสตอมเหยียบหลับไม่ทันฮะ ทอปสันรอคูดาวทอสครับ เอารันทอสอัดเข้าเต็มดีลีทให้เจอรัลทิ้งไปแล้วไล่ตามต่อที่เดนโรเจอร์ โรเจอร์ก๊อปปี้โลไปครับก๊อปปี้ได้โลมาเหมือนเดิมอีกที แล้วด้านทอปสันถอยครับไอซ์เบิร์กมาแล้ว รอ X มาเดสปอตแล้วก็ทอเลนเปล่าทอเลนดักไม่เจอใครเอารันทอสบวกเข้าไปครับกังก้าโดนเข้าสต็อปเหยียบหลับอัดลงย้ำต่อทอปสันไล่ต่อยอีกแล้วรอบครับผมกัชอัดเข้ามาอีกทีเมจิกมิสไซซันยันมาติช็อตครับผมโดนไปสามตัวครับแทบจะละลายทางด้านของซักซ่าตายผมส่วนทอปสันทอดเอารันครับบดเข้าไปย้ำต่อจัดการฆ่าไอซ์เบิร์กไปก่อนตายฮะลากลงนรก เมื่อกี้ในปลาครับเจโร่ ออกมาเหมือนจะใส่กลัวก่อนครับเอาไพมอรอเปิดไปแล้วซัมมอนยิงครับเจโร่จะตายหรือเปล่า ไล่สับไล่สับอีกหนึ่งทีเฟรมิงลาโซ่ผมเพื่อสุดท้ายครับแล้วเสียเหลี่ยมครับเซฟ พอดาวอัดลงมาไม่โดนครับมิดวัน ทางด้านมิดวันก็ถอยครับผมโรเจอร์ ก็เปสกิลคอดาวหรือเปล่า ถอยไปนู่นแล้วฮะ วางซอเลนครับไม่โดนทบสันตีทาวเวอร์เพียง ต้นไม้ใส่เอารันบทสองครับเออร์สปิเตอร์มาฮะ ฝั่งด้านนี้โยกหลบไปหรือเปล่าโดนนั่นบีจูครับอันตีเด้งมาครับโนเทลก๊อปปี้สกิลไปเป็นบอลทาว่าไพมารอเปิดไว้ครับใส่เต็มที่ด้านโดของเวนฟูเวนฟูตายไปก่อนครับทอนอัดเข้ามาที่ด้านโดของไอซ์เบิร์กเอารันครับสะดุดนั่นบีจูไว้แล้วกับเจอร่ครับโดนทอเลนสวนมาท็อปสันตายฮะ ขอดาวลงไปครับหนึ่งหนึ่งนั่นวีจูวีจูตามไม่ทัน เจอร่เข้ามาเฟมิงลาโซได้หนึ่งคนครับเจอซัมมอนบอลครับยิงเนิร์ด ต้องเคลียร์ หมูออกไปก่อนเฟรมเบรกใส่โนเทลก๊อปปี้มาครับเป็นอัลฟาติกเชียล เฟดโบฉีก็ไปด้านด้านโนเทลเจอมาติช็อตตามหลังครับเรียบร้อยครับโนเทลตายสกอร์เป็นเก้าต่อเก้าครับไฟทมูลกันนั่น OG วาวินลงมาทอเลนสะดุดใส่หน้าโนของฝั่งทอมสันไว้เจอมาติช็อตสวอปเข้ากลางโดนครับเมจิกมิสไซล์ซัดยับต่อ ไฟไฟเผากันไปครับอ้าวยังไงต่อดีสวอปเข้ากลางดงอีกรอบครับออเวนไฟกับฆ่าทอมสันเลยฮะสต็อปเยี่ยมมาลงไว้ครับซักซ่าแล้วตอนนี้ครับเอาเวนไฟแต่เฟมิงลาโซจับกระชากซักซ่ากลับคืนมาครับเจเนอรัล เรียบร้อยครับสิบเอ็ดต่อสิบ พอดาวครับลงย้ำต่อทีนี้ สารกระสุนไปสต็อปเหยียบแล้วแล้วก็จับรวบตึงมาโรเจอร์ตายครับผมสวอปช่วยด้านไอซ์เบิร์กไว้ก่อนครับออเวนไฟด้านหน้าเข้ามาครับแล้วตอนนี้โกชิปครับผ่านเข้าไปชนนั่นโนเทลครับเปิดโมโนทาม เจอราผมสแปมสกิลย้ำต่อเรื่อยๆครับผมส่วนนั้นทอมสันก็ได้บัฟโลมาลุยต่อหรือเปล่า ขึ้นให้กราวกันไว้ครับไฟทวนเอ็กซ์มันสปอร์ตที่ทอมสัน ทอมสันเอาร้านครับอีกแล้วครับใส่นั่นเอาไว้น้ำไฟครับสต็อปเหยียบเหล่าลงไว้ต่ออีกทีและฮิวอัดเข้าไปใช้ในเรื่องของครีป่าโบครับ เอ ดับเบิลยู ตายเฟรมเบรกน็อกไปสามครับ ดึงด้านโดของแอสเซลสเปดกลับนะซักซ่า มาติชาลีเช็คในโลชานพีครับไม่เจอใครวีจูน มาด้านนี้ก็เฟรมเบรกน็อกแบกยังมาต่อฮะใช้ทางด้านของเฟรมิงลาโซ่แล้วทอร์เลนสะดุดไว้ต่อที่เซฟเซฟตายฮะ
Now that you're
บินกันไป เล็งฟ้าแล้วก็มิดวันฮะ ฟาเลนก็เป็นสิบหกดาเมจ เข้าไปสวอปแล้วฮะ เอา เอาวารันรวบสองหรือเปล่าเครับหมดเข้าไปแล้วคอดาวลงย้ำต่อเอาไว้น้ำปลายตายแล้วทางด้านไอซ์เบิร์กก็ไม่รอดครับ โรเจอร์ครับผมวาร์ปเลยฮะ เข้าโรชานต่อครับทางด้านทีม OG สโมกออกมาได้ดีครับ OG ฮะ เอาตีครับโกโรช เราเกมโบราณผมเคลียร์โรชันไปฮะ เอจีซอฟอีโมทัลมาฮะ ส่วนนั้นมิดวันปิกไปแล้ว ส่วนนั้นโดนท็อปซันครับ ก็จะเป็นด้านของเอ็กโคเซเบอร์ครับ ไฟเออร์ไฟผมถอยไปก่อนเจเนอรัล สองร้อยห้าสิบ เอช พี ครับทางฝั่งตัวของแบทไรเดอร์ รอเล่นสะดุดกันไว้ครับ สต็อปในแนวหลังครับหลับที่นั่นกางก้ามาติช็อตสวนไปใส่ด้านมิดวัน มิดวันมีเอเจนอยู่ครับแล้วคอดาวตีทาวเวอร์เทียร์สองแตกครับ มีสายโถงกันไปครับผมกระสุนก็สาดมาต่อทอสอวรัสอัตนันเจอรอครับ บี เค บี แล้วถอยครับเจอรอเกือบตายฮะ ฝั่งด้านนี้จ่อเข้ามาในมิดเลนฮะ OG ครับเงินนำอยู่ สี่เค ฮะ ก๊อปปี้สกิลไปครับเป็นล็อกเก็ตบอราด ดิสอาร์มใส่ด้านของไจโรครับไจโรนี่เกือบตายครับโดนฟอร์สแอโร่ยิงแบบไม่หยุดครับผมเกือบเสียนั่นเอจีครับมิดวัน มิดวันจะออกเป็นดาบทองต่อเลยครับเพื่อที่ปิดเกมครับ มีซ้ายผม อัดเข้าไว้ใส่นั่นโดของฝั่งเจโร่ฮะแล้วก็แมกนิโตมาครับตื่นๆย้ำต่อละลายครับออเวนไฟแล้วทางด้านเจโร่โดนเป่าย้ำต่อครับดับเบิลคิวนั่นมิดวันนะ จับยกเทเลเคนิซิสไปต่ออีกทีฮะ แต่ด้านโนเทลครับเจอมาติช็อตครับผมเอาอันติแทงมาติช็อตครับแล้วก็ก๊อปปี้ไปเป็นอัลฟาติกชิลฮะ โรเจอร์ เอาร้านเปิดไว้ครับแล้วทอสดึงกลับมาครับใจโลคอปเตอร์รอรับอยู่ฮะ ทางด้านโดของไอซ์เบิร์กครับผมต้องโกชิปเครื่องตัวเองไว้เลยฮะ ตีด้านทาวเวอร์ครับผมติดแบ็กดอร์เวอร์ชันครับคลีปยังไม่มาฮะ แล้วก็คลีปไหลเข้าไปแล้วครับทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับเออร์สปินเตอร์ครับจับรวบตึง ดีดเข้าตรงกลางย้ำต่อครับไอซ์เบิร์ก โดนตีหนึ่งหนึ่งย้ำอีกครั้งครับทางฝั่งวีโจนี่สาวยิงใส่ไทนี่โดนมีแต่กล้ามเนื้อครับเต็มไปหมดเลยแล้วสวอปซักซ่าผมเข้ากลางบ่อแล้วตายครับซักซ่าส่วนนั่นไอซ์เบิร์กก็ไม่รอดฮะมิดวันขับหน้าบอกกันไปครับผมมีนั่นสตาริครับวิ่งก็ใส่นั่นวีจูแล้ววีจูซื้อเกิดมาเฟมิงลาโซ่จับกระชากย้ำต่อกดสตาริกไปแล้วแต่ก็ยิงไม่ได้ผมเจอเฟมิงลาโซ่เข้าไปนั่นเองครับพ้าวมันนะครับมิดวัน วาร์ปกลับไปหนึ่งครับแล้วก็วาร์ปกลับไปสองได้หรือเปล่าไม่ได้ผมเจอยกไปครับเทเลคินิซิส ทาวเวอร์เทียร์สามยังไม่แตกครับของนั่นทีมไฟทูมูนฮะ แล้วก็ ตอบลงย้ำต่อครับผมสวอปพยายามจะหนีไม่พ้นครับทางด้านตัวของออเวนไฟและโรเจอร์ตายผมได้บทย้ำต่อไปมิลาโซจับล็อกไว้ที่ด้านเอลเดอร์ทันทอเลนสตอร์เปิดไปที่ด้านโนเทลผมโดนสลุดย้ำรัวๆไอซ์เบิร์กครับที่กันดีเออร์สปิเตอร์จับรวบถึงกันไว้ครับทางด้านวีโจยิงสาวยิงย้ำใส่ตัวของมันมิดวันมิดวันเดินเข้าใส่ผมสตานีครับดูดเลือดดูดเลือดข้อไปครับบีคบีเฟมิงและโซใช้ไปแล้วครับผมเดเจอรัลมิดวันครับผมห้าวหาญจัดครับไล่บทยิงใส่ด้านวีจูนแล้ววีจูนเจอร็อกเก็ตบารานบาติดที่ด้านลิงเคนครับผมที่ออกมาเนี่ยครับแล้วก็สาวยิงลัวครับใส่ด้านมิดวันบับโลมิดวันแต่ทอเลสสะดุดด้านมิดวันไปมิดวันตายผมใจลึกไปหน่อยครับเพื่อนตามไม่ทันแล้ววีจูนครับได้มาเป็น double kill ครับ โนเทลก็ซ้ำไม่ไหวครับ ซื้อเกิดมาเจโรคอปเตอร์แล้วก็นั่นอับดอนครับเพื่อที่จะเอาโรชานต่อฮะ OG โดโต้ครับ คนไดทะลุโลกา เอเอเป็นนันทอปสันบทเจโร่ตายครับ เข้าตีโรชานย้ำต่อครับมิดวัน บอลแจโลไปครับวิ่งต้นไม้มาคลินเข้าอัดรัวเวฟออฟเทเลอร์ผ่านนะฮะ ตอมหลับทางด้านตัวของดาวเรนเจอร์ครับลิงเคนเด้งมาต่ออีกที ช็อตอาวารันได้ถึงหรือเปล่าเอ่ยครับได้แค่อาวารันครับและโดนยิงฟอร์ดเอโลครับ เข้าไปนี่ออกยากเลยกันบอกแล้วทอเลนสตอมสะดุดรัวครับกอนชิปมาต่อเนี่ยครับ ด้านเซฟเดินออกจากทอเลนสตอมไม่ได้ส่วนโนเทลก็ตายหมดทอสันก็ถอยครับ เวฟเทเลอร์ตัดกรอครับแล้วนบสันไปนบสันกินชีสไปแล้วฮะ ฝ่ายด้านมิดวานครับผมได้บาแรกตรงกลางฮะ ยังไงดีออฟเซอร์วอร์ดมาเห็นทอสันจับยกเทเลเคเนซิส แล้วก็เฟมิงลาโซ่ไปทอเลนสะดุดย้ำต่อครับเออร์ซิปิเตอร์มาแล้วไพมอรอครับคอมโบครับใส่ได้เจอรอเจอรอละลายฮะ เจอรอซื้อเกิดได้ครับส่วนด้านเซฟครับดักหน้าไปต่อโรเจอร์โดนบดครับด้วยล็อกเก็ตบาราแล้วโรเจอร์ตายไม่มีบายออเวนฟลายวาร์ปไปแล้วฮะ ฝั่งทางด้านนี้เดินผ่านออสเซอร์วอลหรือไม่ครับสไลด์ไปแล้วก็วาร์ปกลับก็วีจูด ดาวเรนเจอร์ก็จะขึ้นเป็นเอ่อ ตัวของครีใหญ่ครับไพมรอหยุดไว้ครับสวอปช่วยด้านแบรเดอร์ไว้ก่อนครับกระสุนสาดโปยมาฮะ ซอมบี้นั่นคอดาวสวนมาเหมือนกันครับเดินทางด้านตัวของทีม OG ไว้ครับ ไพมารอเปิดเต็มเต็มครับผมและละลายครับผมคอมโบกับทางด้านตัวของฝั่งไทนี่ครับเพลงต้นไม้ไปเรียบร้อยฮะ ตัว damage จากไทนี่ไปนี่ โอ้โหใจโลคอปเตอร์พันแปดนะไม่ใช่ไทนี่แหละแล้วกระสุนมากับดาบทอง พอดาวนี้ต่อครับยิงเล่นมิดวันเกือบละลายครับผมมิดวันถอยไปก่อนฮะส่วนนั่นทอมสันคุยต้นไม้มาแตกหมดเลยฮะไขพัน ทอมสันกอดไลครับ อ้อมลงมาเอาเมกาครีปเลยครับทางด้านตัวของทีม OG ชอเลนครับสุดกันไว้ครับมาติช็อตยิงเข้ามาโดนนั่นมิดวัน ไปหน่อยๆฮะ แล้วก็สุดสาดไปเรียบร้อยผมวีจูนแป๊บเดียวหายผมเดินเข้ารถรีซีทจากเดินซักซาบแล้วทางฝั่งไอซ์เบิร์กจะรอดหรือเปล่า ไอซ์เบิร์กจะรอดไหมไอซ์เบิร์กถอยออกไปได้บอลแล้วทอนครับทางเตโนเทลทับเข้าไปโอ้จีจีเลยครับทีมไฟทั้งหมด ปิดเกมมาครับแบบรวดเร็วทันใจครับ โอ้โหดาวเรนเจอร์ โดนซักซ่าไปลดรีซีทครับแล้วก็เป็น ดาบทองของด้านใจโรที่เป่ามาหายเลยฮะ เรียบร้อย บางจัดแล้วครับดาวเรนเจอร์ นึกว่าจะถึกก็ถึกไม่ไหวแล้วฮะ สามสิบสองต่อสิบเก้าครับ OG ชนะไปในเกมแรกครับนะฮะก็ขึงฟาร์มกันเรื่อยๆครับ ไจโรคอปเตอร์นี่ตายไปสองตัวเท่านั้นนะจังหวะเปรี้ยวซ่าผมบทคาบ่อฮะ แต่ออกยากครับผมเนื่องจากว่ามีทั้งเวนฟูแล้วก็ดาวเรนเจอร์นะฮะ เวนฟูสวอปดาวเรนเจอร์คอยยิงเหนืดนะฮะ แต่เวนฟูเกมนี้ก็ตายไปสิบสี่ตัวฮะเพราะค่าง่ายสุดแล้วครับ เวลา OG โถมเข้ามานะ ทีมไฟ OG มาแบบรัดกุมนะฮะทำ damage ไป สามหมื่นเก้าพัน นะไจโรคอปเตอร์ ตีบ้านไป สองหมื่น กว่านะครับ ฝั่งด้านดาวเรนเจอร์ก็ยิงไป สี่หมื่นเจ็ดพัน เลยนะแต่ว่าก็ ล้มลำบากครับมีโนเทลนี่คอย heal คอย buff ให้นะฮะ ซักซ่านี่ก็ตัวทองเดินเข้าใส่ครับเป็นอากานิมครับที่ใช้ speed ครับไปโดนฮีโร่ จะได้ร่าง immune มาตัวละสองวินะครับพอเข้าได้ถึงตัวดาวเรนเจอร์เนี่ย มันจะใช้ Natural Order ครับในการลด resist ครับ ลดตัวของ Base Armor ครับไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ resist ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดนเข้าไปนี่คือนิ่มเลยฮะ หนักจัด และปาต้นไม้แรงจัดครับทอปสันคลิใหญ่นะฮะ slow ด้วยครับจาก Echo Saber มี Desolator เจาะเกาะนะ คลิแตกมาเป็นพันนี่ ยืนไม่ไหวครับ จบเกมกันไปครับผมก็เป็น OG ชนะไปในเกมแรกครับ